ตอนนี้
เฟรมขยับมาตรงนี้หน่อย เฟรมอย่ามา
แป๊บนึง
โอเคนะครับผมไลฟ์กำลังจะเปิดแล้วนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอก่อนแป๊บนึง
เดียวเลยไง
Starting soon starting soon อย่าลืม starting soon
อัดยังอ่ะ
เอาแล้ว
ยัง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 เดี๋ยวเขาขอเปิดแล้วก่อน ระหว่างเดี๋ยวจะต้องเสียเวลา1 นาทีแป๊บนึงนะเพราะว่าเขาจะไปเปิด starting soon
ช่วยกวางเค้กดิ
วางเค้กเหรอโอเคได้ เขามีประโยชน์ตรงที่วางเค้กเนี่ย
เค้ก
เอาสามอันเลยไหม
วางเค้กสี่อันติดกันได้ไหม
สี่อันติดกัน อันติดกันสุดๆก็ประมาณนี้
ไม่สี่อันเป็นสี่อันประกอบกันเป็นสี่เหลี่ยมอะ
นะ
ประกอบกันให้มันสี่เหลี่ยมติดกันอะทำได้ไหม
ไม่ได้อะ hitbox มัน ทำไม่ได้
เออแบบนั้นแหละแบบเมื่อกี้
ได้
950นับ5ยังไม่ถึงกิโลกรัมละ100เลย
ได้ไหม
9
แบบนี้เออแบบนั้นแหละ นี่เทียน อันนี้เทียนมัน
โอ้โห
Happy birthday to you ระเบิดตุ้มตุ้ม
เอาออกไปทีนะ
ลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้ง ลบทิ้งลบทิ้ง ลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้ง ลบทิ้งอ่ะ
พี่ธัญลักษณ์นะครับพี่ธัญลักษณ์ครับ
เฟกลบทิ้งเฟกเกย์
เราจะพิมพ์ว่า starting light
บอกได้เลยนะครับพี่โยนรูปไปที่ บ้าน
Starting light
ให้ผมด้วยนะครับบ้าน
เอ้าเฮ้ยเรากดไปแล้วไหม ชิป
อะไรทำไม
Starting light นะครับผม starting light
เรากดไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เขากำลังวุ่นกับการทำระบบโยก
Start light นะครับ starting light
Starting light soon นะครับผม
ตอนนี้ผมขอเวลาตอนนี้กำลัง ทำ starting light อยู่เว้ยตอนนี้ยังไม่เปิดอะไรเลยของเขา
ขอเวลานะครับ ขอเวลา ขอเวลาระเบิด
แล้วก็เขารู้แล้วเขาจะใส่เพลงอะไร
สบายสบาย กิโลกรัม
เออฟิกเองสร้าง <coughs> แซลมอนเฮาส์แล้วก็ วาง แซลมอนเฮาส์ไว้ตรง เค้กดิ สร้างแซลมอนเฮาส์ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันในแซลมอนเฮาส์ขอใหญ่ๆนะ ใหญ่แบบ3 คนอยู่ได้
เปิดราคาเพียง0 บาทนะครับ อยู่ที่เราราคา
ตรงกลางอ่ะ
มา700 บาทนะครับ700
ตรงนี้ไหม
บาทนับ1 700 บาทนับ2 700 บาทนับ3 700 บาทนับ4 700 บาทนับ5 700 บาท มาที่750 บาทนะครับตอนนี้น้ำหนักของปลานะครับมาที่หลัก บาทนะครับ800 บาทนับ
ใช้แล้วทิ้งเดือเนี่ย
100 บาทนับ
นี่คือ
โอ้
นี่
ยอย่า
2มาที่ 800
อันนั้นคือ starting ไว้เลย
850นับ1 850นับ2
เฟรมถ้าจะช่วยสร้างก็ช่วยได้นะ
นับ
เปิดคลิปเพราะว่า
5 3
ได้
150นับ4 850นับ5 850นับ6 850นับ7มาที่พิศักดิ์900 บาทนะครับ900 บาทนับ1 900 บาทนับ2 900 บาทนับ3 900 บาทนับ4 900 บาทนับ5 950นะครับ950นับ1 950นับ2 950นับ3
Wait starting life
950 950นับ5 950 นับ
ฟิกสร้างอย่าง
105นับ7
บ้านที่สามอะไร
950
บ้านแซลมอนอ่ะฟิกบ้านแซลมอน
900 มาที่บิดละ50 บาทนะครับพี่บิดละ 50ครับ
มาแล้ว
วางกระจก หรือใครจะช่วยระวังกระจกบ้างกระจกเราอาจจะไม่พอก็ได้นะ
910 นับ โอ้นะครับโอ้ 9
เฮ้ยเอ็งออกไปเอ็งออกไป
แคปเจอร์
ที่เหลือวางไว้เองได้ปะ
ชุดนี้บิดละ 50
วาง เองแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำแบบคนละแบบเลย
จาระเม็ดขาว
ไม่เราต้องอยู่ในนี้เว้ยรอ starting ไว้เราต้องอยู่ในนี้ฟิกทำไมพื้นมันไม่สมบูรณ์
เดี๋ยว แคปเจอร์คนหนึ่งนะด้วยนะ ไป
ไม่รู้ใครลบไม่รู้
2 กิโลเหมือนเดิมนะ
เอาเขาลบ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 เดี๋ยวเขาโหลดนี่มันเขาลบ
ลบหา มึงเหรอ
เอามา10 ตัว10 ตัววางลงวางลงวางลงวาง
เฮ้ยเขาเห็นนะเมื่อกี้เองทำอะไร
เอาขึ้นมา10 ตัว 10 ตัวใคร
ทำไม
มันติดตั้งกลุ่ม
ที่ต้องการจาระเม็ดขาวอยู่นะครับใกล้หมดแล้วนะ
เฮ้ยเฟรมอย่าบังดิ
ครับ ท่านพลาดนะครับ
บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย
หมด นะครับหมดแล้ว
ฟิกเอ็งกด clear all เลยเดี๋ยวเขาสร้าง
ยังสร้างอีกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเขาสร้างบ้านเอง ลบเลย
เนี่ยแป๊บนึงนะ
อะไรอะไร
โมเขาแบบลูกเหี้ยรอแป๊บ
อะไร
เราจะตู้ไปพร้อมกันเลยเว้ย
อย่าไม่
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงด้วย
โอ้โห
เขา
เขาเพิ่งเห็น
เขาจะเขาจะกล่าวเปิดไลฟ์ เขาจะให้เองกล่าวเปิดไลฟ์หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยตุ้ม
เขาพูดคำเดียวบุเกียว่าเดี๋ยวไอ้สตาร์อะไรเวท starting life เนี่ย เขาเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไป จัดการ เรียกว่าอะไรดีอะ
จัดการสมรภูมิรบ
จัดการเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นไรห้ามเปลี่ยน เฮ้ย
ไม่เขาไม่ได้เปลี่ยนเขาจะเอาไปเซ็นเซอร์อีกทีในโปรแกรมตัดต่อ
ปุ่ม ทำไมจะเซ็นเซอร์ทำไม
ก็เพราะว่าเขาตัวนี้เขาจะเอามาทำเป็น intro เขาไม่ได้ทำเป็น starting line เพราะว่า starting line เขาทำเสร็จแล้ว
ไม่แต่เขาจะทำ starting line ไง
ก็แต่ว่าก็ไม่ต้องเซ็นเซอร์แต่ว่าเขาจะเซ็นเซอร์
ก็จะ starting light
ก็คือของเองก็แค่ starting line ไปส่วนของเขาก็จะเอาไปเซ็นเซอร์ในโปรแกรมตัดต่อเอา
เย้
อ่า
ไฟอีกแล้วเหรอ
ทุกคนมาวางเก้าอี้ของตัวเอง
โอ้ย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 
อะไรเรายังไม่ได้ดู
มาวางเก้าอี้ของตัวเองมาทุกคน
เฮ้ยไม่
แต่เขาไม่มีระเบิดด้วย
เขาขอวางเก้าอี้ด้วยเพราะว่า ไม่เขา
เขาขออยู่ตรงกลางเพราะอันนี้ของเขา ไอเฟรมมาอยู่ข้างๆเขา
ฮะ
แป๊บนึงเขาจะสร้างห้อง โอ้
ถ้าเขานับ3 2 1แล้วคือเตรียมระเบิดด้วยพอถึง1แล้วก็ตู้มเลยตู้มพร้อมกัน
อ่ะ ยัง
ตอนนี้ยัง
ของไอเฟรมเป็นระเบิดไมค์คราฟใช่ไหมแต่ของเขาระเบิดบิโอโบสทำให้คอมคนแหลกได้อ่ะ
ได้
แพทย์มงกุฎคืออะไร
เอ็งสามารถมาดูในคลิปเก่าๆได้เด้อ
แพทย์อะไรวะ
intro ไม่ได้ intro ดิ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระ
อันนี้นะผมคลิป ไลฟ์แรกที่เล่นบิโอโบสนะครับผม
เตรียมทุน
แซลมอนแมนนะครับผม
เจอเบิ้ง มาใส่ระเบิดแค่ก้อนเดียวจริงเนี่ยมาใส่ระเบิดแค่สามก้อนจริงเจีย
เรียน 6 ปีอะ
เจียแล้วของเองมาใส่ระเบิดกี่ก้อนเนี่ย
ทุนฟรี
โอ้โห
28ก้อน
อะไรเหรอ
คุณเจียแล้วเองมาใส่ระเบิดแค่ไม่กี่ก้อนเองเหรอแล้วเองใส่ระเบิดแค่สามก้อนเหรอ
อืมใช่
เฟรมไม่ช่วยเอาก็เฟรมไม่ช่วยลบเก้าอี้ของเขา
แล้วเขานี่ไม่ใส่ระเบิดเป็นล้านลูกเลย
เล็ก
มาวางข้างๆเขาได้ไหม
ไป
คุณเจียถ้าเกิดเองลองเธอประแจมานี่เองจะเห็นเส้นสีชมพูจากอันนี้ของเขาไปถึงสีรถประมาณเป็นล้านกว่า
เฟกเออเฟกนั่นไม่ใช่ที่นั่งอีกอันนั้นที่นั่งเขาเฟก
แต่เขาจะยืนเลย เขาอยู่ตรงกลางเหรอ
ไอ้
เออ
เองบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
เฟกถอยถอย
ไม่เขาอยากอยู่ตรงกลาง เพราะนี่คือของ
ถอยเฟกถอย
อยากนั่งใช่ไหมอยากนั่งใช่ไหม
ถอยเฟกถอยถอย
อันนี้ที่นั่งเขานะ
เฟก
อันนี้ได้ดิ
เฮ้ย
โอเคแป๊บนึง
อัดยังอัดยังอัดยัง
เดี๋ยวไม่ได้มันยังไง
ยัง เฮ้ยเดี๋ยว 3 2
เฮ้ยโย
เฮ้ย
1 เฮโย
ตะ วางเป้า
3 2 1
เอ้ย
0ไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน5 4 3 2 1ไปเลย โย
แล้ว โย
ว่าระเบิดครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ละลอก
โย
ไลฟ์กำลังจะเริ่มนะครับผม
โย
เดี๋ยวเราเจอไลฟ์กันเลยนะครับผม
ไป
เย้
เพื่อนผมบอกว่าผมเท่ระเบิดเลยนะครับ
ระเบิดจนระเบิดเซิร์ฟเลยนะครับผม
โอ
แซลมอนถึงกับยืนเอ๋อครับผม
้ เขาว่ามันพัง
มันพัง
<laughs>
แบบ
เขาว่ามันพังประเด็นอะประเด็น
เราต้องแบบเพื่อนผมบอกว่าผมเท่ระเบิดเลยนะครับ
แต่ของเขาจะไม่มีคำพูดด้วยเขาจะตัดเสียงออก
แล้วก็
เขาจะตัดเสียงออกด้วยเพราะของเขาจะไม่มีคำพูดเหมือนในเฟรมเลย
ก็ผม
เต็มโดนไหม
เอางี้เว้ย
ซูชิโร่ ซูชิโร่
ไม่ใช่
ซูชิโร่
ทุกคนรอแป๊บนะ
อ่าใช่ซูชิโร่ เพื่อนผมบอกว่าผมเท่ระ
นี่กุ้งหวาน
ทุกคนรอนะแป๊บนึง
โอ้โห
เรามีที่ที่จะให้พวกที่เรามีที่ที่จะให้พวกคนไปยืนเว้ยรู้ไหมว่ามันคือที่ไหน
โอ้ ย รัว
อืม
เรามีที่ที่จะให้พวกคุณไปยืนเว้ยรู้ไหมว่าจะให้ไปยืนที่ไหน
มา
ไม่รู้
ต่อคิวเป็นชั่วโมง
แจ้งว่ารู้ไหมว่าพวกเราควรจะต้องไปยืนกันที่ไหน
อะไรนะ
รอบนี้เขาขออยู่ตรงกลางเด้อเพราะมันพังเพราะเขาไม่ได้อยู่ตรงกลาง
เองรู้ไหมว่าพวกเราควรจะต้องไปยืนกันที่ไหน
เหรอ
ใช่เพราะมันคือ intro
เรามีที่ที่จะให้เรามีที่ที่จะให้พวกเองไปยืนกันเว้ยรู้ไหมว่ามันคือที่ไหน
ไม่รู้
คือข้างบนรถของเขาเว้ย
ยืนตรงนี้แหละ
ไม่ใช่เว้ยเขาจะให้ยืนข้างบนรถของเขา
เออแต่บนรถเองห้ามระเบิดนะเว้ย
อ่ะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวยืนตรงนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเขาขอย้ายเรือ แล้วตอนนี้เขายังไม่ย้ายหรอกเพราะว่ามันยังโหลดไม่เสร็จ
มันโหลดระเบิดใช่ไหมชัวร์เลย
เมื่อเราโหลดระเบิดกับไม้อยู่เว้ย ในเมื่อเราโหลดไม้อยู่โอเคตอนนี้ก็โหลดแล้ว
ทำไม มันประตู เข้าไปต่อแล้วก็เข้าแดงเหรอ
โอเคนั่นนั้นเนี่ยอุจจา พวกเราควรจะต้องไปนั่งในรถของเอง
เข้าเหลืองแล้วออกจากยานว่าแต่ฟะ
อุจจาทำไมพวกเราถึงไม่ไป ยืนอยู่ตรงกลางเรือของเองเลย
เออว่ะไปดิ
แม่ข้างในเรือของเองเลย มันจะได้โต้งมันไปเลยทีเดียว โอ้ย
มันจะตื้มกันเลยนะ
อยู่ตรงนี้ได้ไหมอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ตอนนั้นอุจจายืนตรงนั้นเว้ย
เราขออยู่ข้างบน แป๊บนึงโอ้ย ประตูมิติ
รอก่อนนะไม่หนึ่งรอก่อนมันนะ
ที่เราอยู่ไหน
ที่เราก็อยู่ด้านข้างเขาไง นี่
ไม่ใช่อุจจาเองต้องยืนข้างบนสุด
เป๊กออกไป โอเคเราอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่เมื่ออย่าเพิ่งรอก่อนนึงตอนนี้เรากำลังแก้ไขปัญหาความเอ๋ออยู่
เขาอยากอยู่ตรงกลางประเด็นอะ บนสุดอะ
ตอนนี้เราขอต้องเคลื่อนย้ายรถของเขาก่อนแป๊บนึง ทำไมต้องย้ายเดือนข้างนาน
เพราะว่าเองวางบล็อกไม้อะไรเนี่ย
ระเบิดด้วย
บล็อกไม้อะไรของเองเนี่ยว่า
มานี่คือสปิด นี่คือ
แต่เองเอาไม้มาทำไมเยอะแยะ
เพื่อที่จะว่าจะทำให้มันแหลกๆกัน
โอ้โหกากมาก
นี่คือสวิตช์คาบูมเลย
แล้วมึงนะรอเขาจะทำไม่เสร็จรอเขายังไม่เสร็จ
อ๋อเขารู้แล้วเขาจะทำอะไร นี่